อยู่บ้านเน่อ
แต่งตั๋วดีแต๊ ไปไหนน่ะ
โอ้ ก็บอกแล้วลูว่าวันเนี้ยจะไปตวยผู้ช่วยเข้าไปในเวียง
อ๋อ อ้าว แหมอ่ะ
เออ
ไม่ได้กับผู้ช่วย ไม่ได้กับผู้ช่วย เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปนะ ทำหนังสือสัญญาก่อน
หนังสือสัญญาหยัง
หนังสือสัญญาว่าสูจะไปหั้นไปนี่นะกา ทำหนังสือสัญญาก่อน อ่ะ เซ็นสัญญาก่อนตี้จะออกบ้านน่ะ เซ็นก่อน
มันอย่างไรเหลือ ข้าบ่เข้าใจ๋น่ะ
อ๋อ กฎของมันนะ
เออ
ข้อที่ 1 ห้ามกลับบ้านเกิน 4 ทุ่ม ข้อที่ 2 ห้ามใช้เงินเกิน 500
โอ้
ข้อที่ 3 ห้ามนั่งใกล้แม่ญิง อ่ะ เซ็น
สู
ถ้าจะออกบ้าน
มันจะผูกมัดกั๋นมันเกินไป
อ๋อ ตกลงจะเซ็นก็บ่เซ็น
มันบ่มีบ้านไหนเมืองไหนหรอก
เออ
คือผัวมาเซ็นสัญญาก่อนออกบ้าน
อ๋อ เนี่ย บ้านอื่นบ่มี แต่บ้านนี้มี
โอ้ ลุก อะหยังล้ำเหลือเนี่ย
ป้อหนาน
เสียงดังขนาด
ก็ผมจะออกบ้านน่ะนะ เมียผมมันหื้อผมเซ็นหนังสือสัญญาก่อนออกบ้าน ปะโถโถ ข้อห้ามสะปะสะเปด หลายข้อ ใผจะไปทำได้จะได
โอ้ ทำได้ก่ะ ถ้าอยากจะไปก็ต้องทำได้ เซ็น
โอ้
ก็ไปยากมันหยังอันน่ะ อันนั้นมันเป๋นหนังสือสัญญา
เออ
เฮาก็มีก่ะ มีวิธีก่ะ เฮามีหนังสือลาออก
ลาออกอะหยัง
เออ ก็ลาออกจากก๋านเป๋นผัว
ลาออกจากก๋านเป๋นผัว
เออ
โอ้ เข้าท่าเด้อ
เออ
นั้น
ฮะ
จะไปมาชี้โพงหื้อกระรอกเนี่ย
บ่ชี้โพงหยัง ก็หนานมีแต๊ลูกเนี่ย
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้นะ
เออ
ข้าขอลาออกจากก๋านเป๋นผัว เออ มันระบุตวย ขอลาออกจากก๋านเป๋นผัว 24 ชั่วโมง
เออ
มันผูกข้าจะมาสมัครเป๋นผัวใหม่ เซ็น
อ๋อ อั้นบ่
เออ
อั้นสูก็เซ็นของข้า
เออ สูเซ็นข้าก่อน
อ๋อ ได้ก่ะ บ่มีปัญหาหยังหั้น อ่ะ
โอเค เรียบร้อยป้อหนาน
ฮะ
โอเค
เออ
ลาออกจากก๋านเป๋นผัวสูเรียบร้อย อ่ะ ป้อหนาน ไปได้
ยัง จะไปก่ะ
โห เอาของข้ามากระเป๋าข้า
ในเมื่อสูลาออกจากก๋านเป๋นผัวข้าแม่นก่อ
เออ
ข้าก็ต้องยึด
โห ยึดจะได โห
เอ้า ก็ต้องยึดก่ะ ก็อย่างสูทำงานราชก๋านอะ ถ้าสูออกจากราชก๋านไปอะ ทุกอย่างสูต้องคืนราชก๋านหมด แต่อันนี้สูลาออกจากก๋านเป๋นผัวข้า
เออ
เพราะฉะนั้นสูจะไป เอามา เสื้อหมู่นี้ข้าเป๋นคนซื้อหมด เสื้อออกมา
เดี๋ยวก่อน ขนาดเลยนะ
เออ ตึงเสื้อนอกเสื้อใน ตึงเตี่ยวยีน ตึงเนี่ย เกือกนะกู้กี่บาท เอาออกมาหื้อหมด ตั้งแต่หัวถึงตี๋น สตางค์ข้าเป๋นคนซื้อ ในเมื่อสูจะไป สูบ่ใจ้ผัวข้าแล้วต๋อนนี้ ถอดออกมาเสี้ยงๆ หนาน
เออ
ถอด
หนานบ่เกี่ยว หนานบ่เกี่ยว
หนานเป๋นต้นคิด หนานต้องทำ
บ่ใจ้ หนานบ่ฮู้เรื่อง เรื่องอย่างนี้บ่ได้
โอ้
โอ้
ก็ป้อหนานบอกผมลาออกอะ
เออ จะลาออกกะ มา
สู บ่าเดี่ยวนี้ถ้าข้าลาออกจากก๋านเป๋นผัว ข้าบ่เหลือหยังสักอย่างกะ
ไปหื้อเหลือหยัง หื้อเหลือก้าตั๋วจุลุ่นจุลุ่น ไปเลย ของหมู่นี้ข้าเป๋นคนซื้อ หื้อเลือกเอา ว่าสูจะเอาอย่างไหน มาเลือกเอา ว่ามา
บ่ลาละ
บ่ลาเลยอะ เซ็น
สัญญา
เออ
ห้ามกลับเกิน 4 ทุ่ม
เออ
ห้ามใช้เงินเกิน 500 บาท
แม่น
ห้ามนั่งใกล้ผู้หญิง
เออ มา หยัง
เป๋า
จะเอาต๋ามนั้นกา
เออ
เอาหั้นบ่
เออ
แน่นอน
เออ
ฮู้จักอี่เฒ่าน้อยไป ต๋ามนั้น